องสาม
สวัสดีค่ะ โอ้ยแสงแดด
เออมันย้อนแสง
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ตอนนี้เขากำลังสิเดินทางกลับบ้าน เนื่องจาก เมื่อวานนี้ไปทำธุระในเมืองขอนแก่นมา ตอนแรกก็สิกลับบ้านแล้วกัน สิไปไลฟ์สดแล้วก็ไปทักทายพ่อพ่อแม่
เออสวยตรงนี้สวย
แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวก่อนก็เลยพากันแวะร้านร้านคูเล่ ที่แม่ติ๋มเคยพาไปกิน คิดฮอดแม่เลยอ่ะ
เออ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยไหม
อ๋อมีลาบก้อยพอ
นี่ค่ะ
อ่ะเขาไปเขียนหุ่นมันนอกแค่
<laughs> ไม่เขาบ่หวยเขาลืมได้เขาลืมได้
เดี๋ยวค่อยมาเอาค่ะ วันนี้ขออนุญาตใส่เสื้อขาดนะคะ
เออกำลังสีท่วงว่าหนูกัดเสือตีอะ
นูกัด นูกัด แม่
แม่อยาก
เดี๋ยวนะพี่
เอา
เราต้อง มาเขียนเมนูนั่นนี่
อันนี้เมนูของเรานะคะมีอะไรบ้าง
อุ้ยมีกุ้งเผากุ้งนึ่งพร้อม กุ้งนึ่ง
ขอเลือก
เอาอย่าแม่นไปทาง
ปูนเปล่านะสิบบาท
ขอเลือกเนี่ย
แป๊บนึงค่ะให้พี่เลือกก่อน แม่ขอบคุณ
ผู้ใหญ่ก่อนเด็กทีหลัง <laughs>
เออเราจะกินอะไรคะพี่เอิญ
ใส่มีอย่างแหน่
อยากกินซี่โครงหมูทอดกระเทียม
นี่ปิ่งไก่บ่
กินซี่โครงหมูทอดกระเทียม กินด้วยกันค่ะสั่งมากินด้วยกัน
กินหมูมันจังไงไว้
หมูยังเฮ็ดให้อ้วน
กินกุ้งไหม
อ๋อเจ้าของจอยเนาะ
กุ้งเผาไหมคะ คุณลูก
บ่มักกุ้ง
บ่มักกุ้ง
ลูกชาย
คือดีแท้บ่มักกุ้ง
อันนี้ ก้อยขัวเนาะพี่เอิญ
อืม
แพงเสืออยู่ค่ะ
อย่ากินดิบ อืม <laughs> หนูกัด
เนี่ยก็
เสืออยู่ค่ะ
หนูกัด หนูกัดเสือแพง
แพงอันแพงเอาไปวางไว้อันหม้องใดบุบัดนี้หนูมันแทะ
แมน
อ้าวหมาสิกัดตัวแพงก่อนตอนนี้
ระวังเด้อ ก้อยคั่ว เอ่อห้องที่
ส้มตำเอาหรอบ่
อืม เขียนว่านัวนัว
นัวนัว
มากินนัวนัว อันนี้ของคุณป้าของอีแม่ก้อยคั่วซี่โครงส้มตำอีกอันหนึ่ง เอานะคะคุณเอิญ
ใส่ มีอะไรบ้าง ให้น้องให้น้องเลือกนั้นน้องอยากเลือก
นี่เด้ทางของเราละซี่โครงหมูทอดนี่กินน้ำกันนะคะคุณลูก
เออ
Yes น้ำแข็งมาแล้ว
ต้มขมบ่ บ่บ่บ่ ต้มขมหรือต้มยำ
ต้มยำ
แต่ข้าวเหนียวเด้ให้ต้มขม
อืมต้มผมดีกว่า
ยิบน้ำแข็
ต้มขมหรือต้มแซ่บ
ง ยิบน้ำแข็
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ง
ไม่ใช่ความได้หรอก
มันสิขมแหม
ต้มขมมาแซ่บเอาต้ม
เออเอาขมก็ขม
แห้งมาขม
เอาก้อนเดียวเนาะ
ก้อนเดียวสองก้อน เต็มเพื่อน ปกติไป
เอาเป๊ปซี่ให้น้องแหน่
สั่งแล้วจ้า
เอ้ยโอเค
ทำไมไม่กินข้าวก่อน
เอาอีหล่าก็สั่งข้าวเหนียวนำ
มันสิกัด
อ๋อลืมขนม
เขาสิเอาอิหยังกินข้าว
มันกัดกระเพาะดิ
มี <coughs> คนละห่อก็ยังมีแฮงอยู่เด้
เดี๋ยวไอ
เอาแล้ว
้
แค่สั่งอันนี้แล้ว
เอาอันทอดซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูทอด
ข้าวเหนียวหกพอเพราะว่าเมื่ออันเที่ยแม่
ข้าวเหนียว
บ่เดี๋ยวมันเป็นฟอง
ห่อครึ่ง
มาเบิ่งว่ามันสิเท่าไหร่
แค่สั่งอันก้อยขัวต้มขม
บ่มีไก่
หมูทอดซี่โครงหมูทอดกระเทียม
อ๋อ
กระเทียมแม่กระเทียมเพิ่ม
ไปมา
เพิ่งโตก็ได้
กินมาห่อห่อก็ได้เนาะไปฝากพ่อใหญ่เนาะ
พอแล้ว
ไก่ย่างสิบ่
อย่าฟ้าวกิน กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนเด้อ
เครื่องโตเนาะ
มันสิอ้วนท้องขึ้นหมู่บ้านนี่เด้อ
มันจะเจ็บท้อง
เอาไปส่งบ่
เป็นแม่ทะเลาะค่ะ
วันนี้เห็นว่า
เดี๋ยววันนี้จะไปอ่า ทำธุระนะคะ
โอ้ย
อุอีอา
อูอีอา
บอกว่าอย่าเพิ่งกินกินข้าวก่อน
อูอี
อ่ะแล้วเบิ่งมันโดนมันฮะ
อ่ะน้องแพง ริน
ค่ะ
น่ะก็แบ่งกันกินก่อนเลย
น้ำเป๊ปซี่
แต่ยังไม่ได้กินเลยเขาเตรียมไว้ค่ะ
บ่แม่นอันนี้เขาเตรียมไว้เฉยๆยัง เพราะว่าน้ำแข็งมันจะละลาย
เดี๋ยวสิเบิ่ง
รอดูเลย
สลาดแต่เด้เพชรจ้า
เออ
ว่าสลัดไข่สิบ่ฮู้
นั่น
อืม
อืมเด็กสลาดเด้อนี่เกรดสี่ทุกวิชา
น้อง ฉันสิ ฉันสิได้เป็นน้องแพงติ สลาดคือกันเนาะ
ยายาจีนที่ป้ามาให้กินนั่นน้องสิกินเบิดเด้แม่ กินตั้งแต่ตั้งแต่อั่น
อยู่
ค่ะ
ตั้ง
ในท้อง
เป๊ปซี่
ตั้งแต่อยู่ในท้องจนว่าคลอดเลยเดะ
ฮะ
มัน แสดงว่าโพดยาจีนด้วยนี่
แต่แพงกันกินได้น้อยเดียว
เออเออเออ
กินได้น้อยเดียวอีหยังกินอีหยังก็บ่ได้จักอันจักอย่างย้อนลูก
แม่ แม่ก็แพ้กินได้ไม่ได้แม่ก็แพ้
อืม
แต่ว่าเพชรจ้า
อีปูแม่เอิ้น
ยา
แนวผู้น้อยเนาะ
ยายยายอย่ากินอีปูหลายแหม่ปูทะเลแหม่ป้าอันฝากมาให้เนาะ กินเข้าไป
แพ้
เรียบร้อยเออกินยังบ่ได้เลยนี่ผู้นี้
กินแล้วมันห่างออกติ
เออกินยังเข้าไปไปเที่ยวฉีดตั้งแต่ยาบำรุงฉีดยาบำรุงเอาจนหมอว่าอย่ามาฉีดหลายเด้อพะนะ
พอ
บอกว่าเป็นอย่างจ้าเอาซ้ำนั่นก็ได้จ้ะจ้า
เอานี่แหมคือบ่ได้
ไก่ย่างร้านนี้แซ่บ บอกเลยแซ่บอีหลี
แต่ว่าไก่เบิด
อืมแต่ว่าไก่เบิด เขาจำร้านได้วะ
มันคุ้นๆเนาะข้างหน้าขี่ผ่านเนาะ
ปีหน้ามาอีก
เพลงได้มาสุปีอยู่แล้วแถบเพลงอยู่นี่อีกหลายปี จะควางอ่ะไงพอดี
แต่ว่าเพชรจ้าใหญ่พู้นล่ะ เออ
มาเป็นพระเอกหมอลำ
โอ้
อยากเป็นบ่
หัดไว้หัดไว้
เป็นอย่างก็สิบ่ไหว อืม
สั่งวะ เออแล้วเพื่อน
เอานี่ไปไว้นะ
แล้วเราอาหารมาเสิร์ฟ
อันนี้คือแอดมินของเรา
แอดมินอะไร
แอดมิน ขอบคุณพี่เอิญด้วยนะคะ มาดูแลน้อง
ขอบคุณค่ะเอา
<laughs>
ขอบคุณค่ะติ
ขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ ทุกกำลังใจในมือปิดฤดูกาลทุกโอกาสหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ขอบคุณกำลังใจอันยิ่งใหญ่ค่ะ เป็นอย่างแม่
สงสัยว่าอีหยังอยู่ขนตา
กาวบ่
ใช่
ขาวๆบ่
เออ
อืมกาวล้างบ่ออก
กาวที่ขนตาบ่บ่ออกจักเทื่อ
มันผิดอะไร
มันติด
บอก
บ่
ดี
บ่แม่นบ่แม่น
มันติดดีแม่
อืม
ถ้าล้างบ่ออกก็ติด
ค่ะ
อืม
เอาบ่แม่นแพงเลยอะ
เก็บเอาอันนั้นมาแบบ
แพงใส่ขนตายาวอันนั้นที่มัน
แพงมาเซ็ตใหม่ อันนี้
เอาละ
ใส่กาวติดอ่ะ
แพง สองร้อยสี่สิบเก้า
แม่น
เออ
มันเลยล้างมาออก กาวมัน กาวมัน
แล้วว่า
เอ้า
อัน
หน้าเธอต้องรักษาเอา
สมมุติว่าใส่กาวตาสร้างติดอ่ะ
เนี่ยต้องไปกด พอดีเลยปิดวง
ไม่ ผงวิเศษเอามาใส่ก่อนเลย
กาวตาช้างมันกระเทศ
ไม่ได้ค่ะ
เอ้า
เอา
ก็ต้องเอา
ผสมน้ำหน่อยนึงแปะแหม
อย่าลืมว่าเราไปงานนั้นงานนี้หลายอยู่ปิดวง
ก็ต้องเอาเกลือมาล้าง
ว่าแม่นเอาแปะแหมผงวิเศษหน่อยเดียวแหมแปะ
ใส่ตาเจ้าของเซา เซาแล้วติ
บ่แป้งเขาเอิ้นแป้งหยัง
เซาไปล่ะ
เซาแล้ว
แป้งโยคีหรือหยังน่ะ
เฮ้ยให้
เพราะว่ามันจะอักเสบแหม
บอกเฮ็ดอิหยัง
อ่ะพี่เอิญปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
มากินข้าวนำกันจ้า อาหารเช้าของเรา เดี๋ยวถ่ายลง เฟซบุ๊ก นะคะ บ๊ายบาย
กินแต่เช้า